โรงแรมและโรงพยาบาลถูกขอความร่วมมือให้คืนเงิน Test and Go คืนที่ 5 ให้กับนักท่องเที่ยว โดยแลกกับสัญญาว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆอีก การที่สัญญาว่าจะไม่เปลี่ยนอะไรง่ายๆอีกนั่นคือฝันร้ายของคนที่จะเข้าประเทศนะครับ หมายความว่ายังไงหมายความว่าจะยังคงพยายามรักษาการต้องจองโรงแรมกับจองตรวจโควิดไว้อยู่ดีใช่ไหม เพื่อแลกกับการที่ว่า ขอความร่วมมือขอให้โรงแรมและโรงพยาบาลเนี่ยตามหัวข้อนี้ hotel แล้วก็ hospital ให้คืนเงินค่าตรวจโควิดและค่าจองห้องพักในคืนที่ 5 ของ Test and Go ให้กับนักท่องเที่ยวก็คือคนที่จอง Test and Go ในเดือนกุมภาพันธ์เข้ามาจะต้องจอง 2 คืนใช่ไหมครับค่าห้องกับค่าตรวจในคืนที่ 5 แล้วทีนี้เขาก็เปลี่ยนซึ่งก็เป็นผลดีกับนักท่องเที่ยวแต่ยังไงก็ต้องจองโรงแรมกับค่าตรวจโควิดในคืนที่ 1 อยู่ดีงั้นโรงแรมคืนที่ 5 ซึ่งมักจะเป็นโรงแรมที่อยู่ต่างจังหวัด ก่อนเนื้อยังไม่ได้กินหนังยังไม่ได้ลองนั่งเพราะว่าเพิ่งจะเปิดให้ขอคืนที่ 5 ซึ่งหลายๆคนก็เลือกจะไปอยู่ต่างจังหวัด เชียงใหม่หรือหัวหินหรืออื่นๆ แต่ว่าเขายังไม่ทันจะได้รายได้อะไรเท่าไหร่เพราะเพิ่งเปิดมาเดือนแรกอย่างที่บอก เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้ก็จะลงกรุงเทพกับภูเก็ตใช่ไหมพวกนี้เขาก็ไม่ได้อยู่แล้วแล้วพอกำลังจะได้ปุ๊บอ้าวเปลี่ยนมาตรการอีกซะอย่างนั้นก็เลยต้องคืนเงิน แต่ว่าทางรัฐเนี่ยบอกว่าไม่บังคับนะขอความร่วมมือด้วยความสมัครใจ คือเขาไม่เคยบังคับอะไรอยู่แล้วแต่ในทางปฏิบัติคือ ต้องทำทุกอย่างเพราะว่าถ้าบังคับเนี่ยคือคุณจะต้องรับผิดชอบหลายอย่างหมายถึงคนจัดการประเทศน่ะถ้าบังคับออกคำสั่งให้คืนเงินปุ๊บเนี่ยคุณต้องชดเชยให้เขา คุณต้องทำอะไรอีกหลายอย่างเพราะเขาจะเรียกร้องสารพัดเพื่อชดเชยเหมือนตั๋วเครื่องบินน่ะ เวลาเราจะเปลี่ยนเที่ยวบินเนี่ยสายการบินก็อาจจะมีเงื่อนไขอาจจะเปลี่ยนได้ครั้งนึงหรืออาจจะอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าเมื่อสายการบินเขาเป็นคนเลื่อนหรือยกเลิกเที่ยวบินเองโดยที่ไม่เกี่ยวกับเรา เขาก็จะให้ถึงขั้นว่าคืนเงินได้เลยถ้าเราอยากจะคืนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเราอยู่ดีจะอยากคืนเงินเองนะก็ได้แต่ว่าต้องมีค่าธรรมเนียมมากมายเลยอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเขาเป็นฝ่ายอยากจะเปลี่ยนเองอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องชดเชยเขาก็จะไม่ทำไงเขาก็จะบอกว่าขอความร่วมมือ คือฉันอยากจะแค่สั่งอย่างเดียวฉันอยากจะไม่อยากจะทำอะไรทั้งสิ้นไม่อยากรับผิดชอบไม่อยากทำอะไรยุ่งยากฉันแค่ขอความร่วมมือแต่ฉันสัญญานะว่าจะไม่เปลี่ยนอะไรง่ายๆอีกหมายความว่าโรงแรมเขาก็อยากจะได้มีรายได้กันต่อซึ่งก็ได้แค่นิดเดียวเท่านั้นแหละเพราะมันแค่คืนนึงแต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังจะต้องลำบากจองอีกงั้นหรือเพราะว่าเขาจะไม่เปลี่ยนอะไรง่ายๆอีก มาที่ตรงนี้นิดนึงนะครับเป็นประกาศใน Facebook ของเนี่ยศูนย์ข้อมูลโควิด -19 เองเลยนะ เหมือนประกาศรับสมัครงานธรรมดานะแต่มันมีบางส่วนที่น่าคิดอยู่เหมือนกันกรมควบคุมโรครับสมัครพนักงานราชการเฉพาะกิจใครอยากไปสมัครบ้างประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่ารับอายุ 18-70 ปี ถึง 70 เลยนะ โอ้โห เป็นงานที่แบบว่า รับสมัครคนใหม่อายุเยอะก็ได้ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพนักเทคนิคการแพทย์นักวิชาการสาธารณสุขโอเคก็ต้อง มีความรู้แหละแต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงที่อัตราเงินเดือนก็สูงพอสมควร 4-6 หมื่นบาทแต่มีข้อความตรงนี้เล็กๆนะครับใต้ตัวสีเขียวเพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในภาวะที่คนเขาจะเลิกสนใจโควิดกันแล้วแต่ต่างประเทศเขาจะเลิกสนใจโควิดกันแล้วแต่คุณก็มีการรับสมัครงานมากขึ้นถึงเกือบ400ตำแหน่งแล้วก็อัตราเงินเดือนคนใหม่ค่อนข้างสูง ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่แค่เป็นข้อสังเกตว่าไม่ยอมเลิกง่ายๆเกี่ยวกับมาตรการต่างๆเนี่ยยังคงกระพือเรื่องของโควิดเนี่ยไม่รู้มันเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่านะครับเพื่อนๆลองให้ความเห็นกันดู คือมันเป็นในภาวะที่จริงๆควรจะลดจำนวนไม่ใช่หรือถ้าไม่มีคำว่าเพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 เนี่ยนะอาจจะไม่ได้คิดอะไร ใช่ไหมก็อาจจะสมัครงานธรรมดาหรืออะไรเงี้ยแต่นี่คืออ้างโควิด ก็เลยยังงงว่ามันควรจะเป็นการลดจำนวนไม่ใช่หรือเพราะว่าเขาก็พูดเองเปล่าๆนะคนจัดการประเทศเนี่ยมันไม่ร้ายแรงเรายังรับมือได้มีเตียงพอมียาพออะไรพวกนี้เรารับมือได้ แล้วมันควรจะลดจำนวนไม่ใช่หรือทำไมกลายเป็นเพิ่มจำนวนล่ะ แล้วก็อ้างเรื่องโควิดก็หมายว่าจบโควิดแล้วให้ออกใช่ไหมหรือยังไงรับสมัครมาชั่วคราวเพื่อเรื่องโควิดอย่างเงี้ยเหรอ หรือกะจะต่อเรื่องโควิดไปตลอดกาล แล้วตอนแรกได้เงินเดือนสูงเพราะว่าเฉพาะหน้าแล้วก็พอผ่านไปสักพักหนึ่งจบโควิดแล้วจะโดนลดเงินเดือนหรือเปล่าอันนี้ก็น่าคิด ไปสมัครกันได้นะครับมี QR code อยู่หน้าจอ ครับกลับมาที่ข่าวหลักของเรานะครับเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอก็คือทั้งโรงแรมและโรงพยาบาลถูกกระทุ้งให้คืนเงินให้กับนักเดินทางคือในราชกิจจานุเบกษาล่าสุดเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงเลยว่าโรงแรมกับโรงพยาบาลจะต้องคืนเงินเราก็แปลกใจคือคืนเงินในคืนที่5นะครับ เพราะว่าอย่างบางคนก็อาจจะจองคืนที่1กับ5เป็นโรงแรมเดียวกัน บางคนก็จองคนละโรงแรมส่วนใหญ่คืนที่1ก็มักจะเป็นกรุงเทพหรือภูเก็ตอยู่แล้วเพราะว่าตามกฎระเบียบคือต้องบินตรงเท่านั้น ต่อเครื่องต่างประเทศได้แต่ห้ามต่อเครื่องในไทยต่อเครื่องที่ไหนต้องกักตัวจังหวัดนั้น ส่วนมากก็จะเป็นกรุงเทพกับภูเก็ต แต่ว่าคืนที่5เนี่ยบางคนก็เลือกจะไปอยู่ที่อื่น หัวหินเชียงใหม่ หรือตราดหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าคืนที่5เราสามารถอยู่ได้ทั่วไทยแต่ต้องเป็นโรงแรมชา Extra Plus ซึ่งพวกนี้เนี่ยเขาโดนให้กินน้ำชากันมาหลายระดับมากจนกระทั่งน้ำชาระดับสูงสุดในตอนนี้ซึ่งไม่รู้จะมีสูงกว่านี้อีกหรือเปล่าต้องจับคู่กับโรงพยาบาลเพราะนักท่องเที่ยวจะต้องตรวจโควิดที่โรงพยาบาลนี้แล้วถ้าเกิดเจอเป็นบวกขึ้นมาก็คือต้องไปอยู่โรงพยาบาลนี้เช่นเดียวกัน คือทำอะไรเยอะแยะเลยแล้วสุดท้ายก็คือเพิ่งเปิดได้ไม่ถึงเดือน ก็เลิกไปว่าในคืนที่5ฉะนั้นโรงแรมตามจังหวัดอื่นๆที่ไม่ใช่กรุงเทพกับภูเก็ตก็ซวยกันไป คือมันต้องจ้างพนักงานบางโรงแรมก็ทำโบชัวร์ออกมาเลยนะว่ามีราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้ หรือว่าต้องทำไอ้ระบบใบ confirm หรืออะไรที่ต้องลิงก์กับโรงพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ยครับไม่ถึงเดือน ตามข่าวนะครับ ก็คือโอ้มีถึง 2,157 แห่งเลยนะ ที่เป็นชา Extra Plus เพราะว่าต้องเป็น partner กับโรงพยาบาลเนี่ย หรือ partner กับศูนย์ตรวจโควิด -19 เนี่ย ก็คือถูกขอให้คืนเงินด้วยความสมัครใจในการตรวจโควิดครั้งที่ 2 แล้วก็ค่าโรงแรมในคืนที่ 5 ให้กับนักท่องเที่ยว แต่ยังแอบเว้นไว้หรือ เปลี่ยนให้กลายเป็นเครดิต อันนี้แหละที่หลายคนไม่อยากได้ เป็นเครดิตก็หมายความว่าเขาไม่ได้คืนเป็นเงินสด จะให้เป็นเครดิตว่าคุณจะสามารถมาพักห้องของเราได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเอาละค่าตรวจโควิดล่ะ เดี๋ยวโรงพยาบาลบอกว่าอ๋อก็ขอคืนเป็นเครดิตเหมือนกันคุณจะสามารถตรวจ RT-PCR ที่โรงพยาบาลของเราได้งี้หรือเปล่า <laughs> ถ้าเป็นเครดิตนะ ซึ่งเราก็อยากได้เป็นเงินสด ก็คือเขาอาจจะแบบถ้าเป็นเงินสดก็หักค่าธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเครดิตก็ไม่ต้องโดนหักนะ คือเป็นการสั่งแบบว่า เอ้ย เราไม่ได้บังคับให้คุณแบบต้องคืนเงินนะ คุณสามารถมีทางเลือกจะเปลี่ยนเป็นเครดิตได้ คือผลักภาระให้ลูกค้าไปด้วยอีกต่อนึง เหมือนแบบสั่งหลวมๆ เผื่อโรงแรมเขาอ้างว่าเขาไม่มีสภาพคล่อง คือเงินหมุนเวียนไม่ค่อยจะมี นั่นก็คือเขาเป็นเครดิตไปสิ เราไม่ได้บังคับให้คุณต้องจ่ายนะ เราให้คุณเป็นไปบอกลูกค้าเป็นเครดิตก็ได้ ก็คือไปรับหน้าเสือเอาเอง เพราะลูกค้าโวยวาย โรงแรมก็ต้องคุยกันไป นี่ครับประโยคสำคัญในขณะเดียวกัน รัฐบาลก็ให้คำมั่นสัญญาที่จะไม่เปลี่ยนอะไรกระทันหัน ซึ่งจะสร้างภาระให้กับผู้ประกอบการในอนาคต หมายถึงว่าถ้าผ่อนคลายอะไรอีกก็จะไม่เปลี่ยนอะไรกระทันหันอีกในอนาคต ก็เลยตีความได้หลายแง่มุมมาก ก็ประมาณว่าตัวเองเป็นคนเปลี่ยนกฎเองก็ต้องยอมรับผลที่จะตามมาใช่ไหม ว่าเป็นคนเปลี่ยนเองกระทันหันนึกจะเปลี่ยนจาก1คืนเป็นคืนที่1กับ5 2คืนอยู่ดีๆก็เปลี่ยน แล้วพอนึกจะกลับคืนเป็น1คืนอยู่ดีๆก็เปลี่ยนคือแค่ช่วงเวลาไม่ถึง10วันก็เปลี่ยนกฎอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะต้อง รับผลการกระทำของตนเอง หมายถึงคนจัดการประเทศที่เปลี่ยนกฎนะแต่เขาไม่ยอมรับไงเขาก็โยนไปให้โรงแรมบอกว่า เนี่ยเราเพิ่งจะเลิกไปนะคืนเงินเขาไปเหอะหรือให้เขาเป็นเครดิตก็ได้ แล้วโรงแรมก็ถามกลับว่านี่คือการบังคับใช่ไหมเพราะว่าถ้าคือการบังคับเนี่ยเขาจะได้เตรียมว่าเขาจะเรียกร้องอะไร ให้ทางคนจัดการประเทศชดเชยบอกว่าไม่ได้บังคับเราให้ทางเลือกเท่านั้นเอง แต่เราสัญญานะว่าเราจะไม่เปลี่ยนอะไรกระทันหันอีกในอนาคต ถ้าเกิดเราจะผ่อนคลายอะไรอีกคืนตอนนี้มันเหลือคืนเดียวแล้วถ้าจะผ่อนอะไรอีกคือไม่ต้องจอง <laughs> ที่โรงแรมก็หวาดเสียวแล้วเพราะว่าตอนนี้ออฟก็มีอีเมลถามไปบางที่ก็บอกว่าตอนนี้จะไม่เป็นโรงแรม Test and Go แล้วเราก็ตกใจเอ๊ะเพิ่งจะกลับมา Test and Go 1คืนมันก็ควรจะมีคนเข้ามาเยอะขึ้นทำไมเลิกเป็นโรงแรม Test and Go ซะงั้นล่ะ หรือบางโรงแรมก็ทำท่าอิดออดตอนแรกก็บอกว่า จะเปลี่ยนจาก Hospital กลับมาเป็นโรงแรมกักตัวละบอกล่วงหน้าแต่ว่าพอใกล้เวลาจริงปุ๊บใกล้จะเปิด Test and Go 1คืนจริงปุ๊บบอกว่ายังคงเป็น Hospital อยู่ งง ความน่าเห็นใจ มันมีอยู่นิดนึงตรงที่ว่าโรงแรมจะต้องเป็นคนมาตอบคำถามสารพัดที่มีคนถามมาไม่มีใครไปถามโรงพยาบาลหรอกเพราะว่าเป็นเหมือนพี่โม่ง หลบอยู่ข้างหลัง แต่ต่อยังไงก็ไม่รู้ถามก็อาจจะพูดไม่รู้เรื่องไม่ทราบแต่ว่าได้แค่คืนเดียวไง ได้แค่คืนเดียวแล้ววันดีคืนดีก็เปลี่ยนอีกไงเนี่ยให้จองเหลือแค่คืนแรกเนี่ยว่าเดี๋ยววันดีคืนดีเคยเกือบจะทำมาครั้งหนึ่งที่ไม่ต้องจองแค่ตรวจ ATK ตอนขาเข้าเปลี่ยนอีกขึ้นมาปุ๊บอ่ะซวยอีกแต่ที่ผ่านมาคือให้กินน้ำชามาหลายระดับเลยนะ ก็เลยเป็นไปได้2แบบว่าแบบแรกคือเขาจะอยู่ฝั่งเดียวกับโรงแรมพวกนี้ ก็คือเขาจะไม่เปลี่ยนอะไรง่ายๆอีกจะยังคง1คืนนี้ไปเรื่อยๆต่อให้ประเทศอื่นเขาจะยังไงก็ตาม ก็คือจะอยู่ฝั่งโรงแรมอีกหรืออีกแบบนึงคือเดี๋ยวจะต้มโรงแรมอีกรอบนึงทีหลังก็คือเนี่ย Test and Go 1คืนนี้ใช่ไหมเดี๋ยวอีกเดือนนึงหรือ2เดือนเดี๋ยวเลิกละ โรงแรมโดนต้มกินน้ำชากันมาตั้งเยอะโดนต้มไปแล้วก็เปิดเสรีแล้วไงเดี๋ยวก็มีลูกค้า ก็คืออันนั้นอยู่ฝั่งเดียวกับนักท่องเที่ยวคิดว่าเขาจะอยู่ฝั่งไหนครับฝั่งเดียวกับโรงแรมก็คือคง1คืนอย่างนี้ไปเรื่อยๆฝั่งเดียวกับนักท่องเที่ยวคือเดี๋ยวอีกเดือน2เดือนก็ต้มโรงแรมอีกรอบหนึ่งเลิกให้จองโรงแรมไป อันนี้การท่องเที่ยวของใคร <laughs> ที่ <laughs> ไม่ค่อยมีความช่วยเหลืออะไรนอกจากไปขายของก็บอกว่าพอเปลี่ยนกฎแบบนี้ปุ๊บที่เลิกการจองในคืนที่5การตรวจในคืนที่5ฉะนั้นก็จะมีผลกับคนที่ลงทะเบียน Thailand Pass เข้ามาประมาณ 78,000 คน นี่แหละ 78,000 คนคูณค่าห้องกันไป ประมาณ 4,000 อะเท่าไหร่ ไม่ใช่ค่าห้อง 4,000 นะรวมค่าห้องบวกค่าตรวจประมาณ 4,000 หรือบางคน 5,000 กว่าเนี่ยลองคูณกันไปตัวเลขมหาศาลที่โรงแรมจะต้องคืนให้ แต่ว่านะ 78,000 เนี่ยคนที่จะเข้ามาทันที หรือคนที่จะเข้ามาจริงอาจจะอยู่ที่ 40,000 ละมั้งก็ปลอบใจกันไป แล้วก็ประมาณ 20-30% จากจำนวนนี้จาก 40,000 หรือจาก 78,000 ก็คงเป็นคนท้องถิ่นที่จะต้องขอคืนเงิน ชาวต่างชาติเขาจะไม่รู้เรื่องใช่ไหมเราเลยประกาศแบบแอบๆอย่างนี้ใช่ไหมจะไม่รู้เรื่องก็จะไม่ได้คืนใช่ไหม ฉะนั้นคนไทยรู้คุยกันเองได้ก็เลยอยากจะขอคืนเงินฉะนั้นก็หมายความว่าจากคนที่เข้ามาทั้งหมดนั้นก็ยังแอบหวังเล็กๆว่าคนต่างชาติจะไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วก็จะไม่ได้ขอคืนก็นึกว่ายังต้องอยู่คืนที่5เหมือนเดิม อย่างเงี้ยเหรอ จะมีแต่คนไทยเท่านั้นที่จะขอคืนก็คือประมาณ 20-30% นี่ไง 20-30% ก็คือเป็นพวก local ที่อยากจะขอคืนเงินแน่ๆแล้วก็รวมขอคืนค่าตรวจด้วยเพราะว่าพวกเขาก็คือเป็นคนที่มีถิ่นที่อยู่ถาวร อ๋อแต่แบบว่าถ้าเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็คงจะขอคืนแค่ค่าตรวจนั่นแหละในวันที่5นั่นแหละเพราะว่าเขาก็คงยังอยู่ในโรงแรมเดิมมันก็ไม่แน่โรงแรมนี้มาอยู่ก็เพราะว่ามันบังคับนี่ต้องเป็นชา Extra Plus ใช่ไหม แล้วพอเขาพ้นคืนแรกไปแล้วเขาอาจจะไปอยู่โรงแรมที่มันถูกกว่า นี่คือแค่การปลอบใจเท่านั้นเอง ประมาณว่าเอาพูดสั้นๆคือไอ้พวกที่จะขอคืนเนี่ยมีแต่พวกคนไทยเท่านั้นแหละแต่พวกต่างชาติเนี่ยเขาก็คงยังอยู่ห้องอยู่เหมือนเดิมแหละเขาขอคืนแค่ค่าตรวจเท่านั้นแหละเนาะพวกโรงแรม แน่การท่องเที่ยวซึ่งงานนี้ไม่เห็นได้ทำอะไรอีกเหมือนเดิมก็เหมือนประมาณว่าเป็นคนมาไกล่เกลี่ยโรงแรมควรจะเจรจากับโรงพยาบาลที่เป็นคู่สัญญาหรือศูนย์ตรวจที่เป็นคู่สัญญาว่าให้คืนทำไมอ่ะไม่บังคับให้โรงพยาบาลหรือศูนย์ตรวจเขาเป็นคนคืนเองล่ะโรงแรมไปคุยเองว่าให้คืนค่าตรวจราวๆประมาณ 2,000 บาทให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อยังสร้างคงกระแสบวกให้กับการท่องเที่ยวต่อไป เดี๋ยวนะค่าตรวจประมาณ 2,000 ถ้าที่ไหน โรงแรมคืนที่5เคยถามมานักต่อนักแล้วเชียงใหม่ บางโรงแรมค่าห้องพันต้นๆหรือไม่ถึงพันแต่ค่าตรวจฟาดไป 3,000 เกือบ 4,000 ไม่ใช่ 2,000 อย่างที่เขาพูดเลย เหตุมันเกิดเพราะว่าโรงแรมก็สับสนว่าในราชกิจจานุเบกษาที่ออกมาเนี่ย คือกฎใหม่เนี่ย ไม่ได้ระบุเลยว่าพวกเขาจะต้องคืนเงินคืนที่5ให้กับนักท่องเที่ยวสรุปว่าคนจัดการประเทศ คือเอาทุกทางแต่ว่าไม่เอาสักทางเอ๊ยยังไงคือเอาทางเดียวคือเอาตัวรอด <laughs> เอาตัวรอดแม้กระทั่งราชกิจจานุเบกษาซึ่งเป็นสิ่งที่ เหมือนเป็นกฎเกณฑ์ส่วนกลางอะว่าถ้าคุณจะทำอะไรคุณก็ต้องอ้างอิงอันนี้แต่ราชกิจจาดันไม่ได้สั่งเอาไว้ว่าให้คืนเงินก็หมายความว่าถ้าโรงแรมเขาจะดื้อแพ่งไม่ยอมคืนเขาก็จะอ้างว่าราชกิจจาไม่ได้บอก ส่งผลให้บางโรงแรมก็อ้างว่าก็ในเมื่อทางการไม่ได้บอกให้คืนฉะนั้นนโยบายการคืนเงินของโรงแรมก็ไม่เคยระบุว่าจะต้องคืนเงินคือเขาอาจจะมีกฎของตัวเองจะคืนเงินก็ต่อเมื่ออะไรตรวจโควิดเป็นบวก หรือวีซ่าไม่ผ่านอะไรแบบนี้ขอ Thailand Pass ไม่ผ่านแต่นี่คือ ก็ผ่านแล้วนี่ทุกอย่าง Thailand Pass ก็ผ่านวีซ่าก็ผ่านตรวจโควิดก็เป็นลบก็มาได้นี่ แล้วกฎเกณฑ์ส่วนกลางก็ไม่ได้บอกให้คืนเงินคืนที่5ซะหน่อยทำไมฉันจะต้องคืนแบบเนี้ย เมื่อกี้การท่องเที่ยวนะครับอันนี้รัฐมนตรีท่องเที่ยวก็เป็นแค่คนไกล่เกลี่ยหรือบอกว่าเดี๋ยวจะออกประกาศนะว่าขอความร่วมมือ ขอความร่วมมือแค่คุณชดเชยให้เขาก็จบแล้ว ใช่ไหมโรงแรมก็คืนเงินให้ลูกค้าไปแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวรัฐบาลจะชดเชยให้กับโรงแรมรัฐบาลไม่ยอมครับเอาตัวรอดอย่างเดียว ก็คือจะขอความร่วมมือให้โรงแรมคืนเงินคืนที่5ให้กับคนเข้าพักบางโรงแรมเขาอาจจะยอมในแง่ที่ว่าเขายังได้คืนที่1อยู่คือบางคนก็คืนที่1กับ5อยู่โรงแรมเดียวกันคืนไปครึ่งนึงก็โอเคยังได้บ้างแต่บางโรงแรมคือเป็นโรงแรมลูกเมียน้อยเพราะว่าเป็นโรงแรมคืนที่5ไงคืนที่1อยู่กรุงเทพคืนที่5สมมติอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ยโรงแรมที่อยู่เชียงใหม่คือต้องคืนหมดเลยไม่ได้อะไรเลยคุยฟรี ก็จะขอไกล่เกลี่ยว่าขอความร่วมมือว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นกฎเกณฑ์ที่บังคับนะแต่ว่าจะขอให้โรงแรมเนี่ยคือขึ้นอยู่กับโรงแรมแล้วกันถ้าคืนเงินไม่ได้ก็คงจะต้องพิจารณาเปลี่ยนเป็นเครดิตหรือเป็น voucher นะ อาจจะไม่ใช่เฉพาะค่าห้องก็ได้เอาไว้สำหรับบริการอื่นๆอย่างเช่นร้านอาหารห้องอาหารในโรงแรมเอามาใช้บริการหรืออะไรอย่างเงี้ย ชดเชยเขาเถอะแต่เรานี่คือคนจัดการประเทศนี่คือจะไม่ทำอะไรจะไม่ชดเชยให้โรงแรมแต่โรงแรมรับกรรมไป แล้วก็อีกอันนึงที่โรงแรมรับกรรมเหมือนกันก็คือเรื่องของชุดตรวจ ATK ที่นักท่องเที่ยวจะต้องตรวจในวันที่ 5 ใช่ไหมซึ่งเท่าที่ออฟดูแล้วราคาค่าห้องไม่ได้เพิ่มแต่ว่าโรงแรมจะต้องแจกต้องเตรียมไอ้ antigen test kit นี้ให้กับนักท่องเที่ยวที่จะไปตรวจเองในวันที่ 5 ด้วยคือเป็นการตรวจเองนะครับไม่ได้ต้องไปโรงพยาบาลที่ไหนตรวจเองแล้วก็รายงานผลผ่านทางแอป โรงพยาบาลก็อาจจะเข้าเนื้อไปบางส่วนคงไม่มากนะ เพราะว่าจะต้องเตรียมชุดตรวจ antigen test kit หรือ ATK โดยที่ค่าห้องจะไม่เพิ่มด้วยนะให้กับนักท่องเที่ยวไปตรวจเองในคืนที่ 5 หลังจากถึงไทยคือเป็นการตรวจเองนะครับไม่ได้ต้องไป กักตัวหรือไม่ได้ต้องไปที่โรงพยาบาลไหนตรวจเองแล้วก็รายงานผลทางแอป ก็คือโรงพยาบาลจะต้องแถมมาให้ด้วย แล้วก็โรงแรมได้คืนเดียวได้ค่าห้องคืนเดียวแต่ต้องช่วยนักท่องเที่ยวให้ดาวน์โหลดแอปหมอชนะเพื่อที่จะรายงานผลเนี่ยวางอะไรไว้เยอะแยะเนี่ยสุดท้ายคนลำบากคือคนทำงานเนี่ย แล้วก็มียกตัวอย่างด้วยนะอย่างภูเก็ตกระบี่พังงาเนี่ยที่เขามีระบบกลางในการตรวจโควิดของตัวเองหมายถึงว่าใครที่เข้าภูเก็ตกระบี่พังงาจะต้องไปจองตรวจโควิดเองไม่ได้จองผ่านโรงแรมนะครับ โรงแรมจองแค่ค่าห้องอย่างเดียว แล้วก็เขาบอกว่าระบบเนี้ยตอนนี้กำลังเริ่มคืนเงินให้นักท่องเที่ยวแล้วนะเนี่ยโชว์เป็นตัวอย่างแล้วก็ยังเสนอการตรวจ ATK ในวันที่ 5 ให้ด้วยหมายถึงยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันคืนแบบไหน แต่มีการเนี่ยเสนอ ATK ในวันที่ 5 การตรวจ ATK ในวันที่ 5 ให้ด้วย เดี๋ยวต่อไปจะมีปัญหาแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับโรงแรมจะต้องเรียกร้องอีกแน่ๆ ตั้งแต่มีมาตรการโควิดเนี่ยโรงแรมรับภาระหนัก มันมีอยู่2ช่วงคือช่วงที่ไม่มีรายได้อะไรเลยเรียกร้องเรียกร้อง กับอีกช่วงหนึ่งที่มีรายได้แค่กระหยุมกระหยิมแต่รายจ่ายมากมายแล้วก็มาตรการเปลี่ยนบ่อยมาก ตกลงจะเอาแบบไหน สิ่งที่คนจัดการประเทศสัญญาได้อย่างเดียวก็คือ จะระมัดระวังมากขึ้นเมื่อจะผ่อนคลายอะไรอีกในเดือนเมษาแสดงว่าเมษาจะมีการผ่อนคลายอะไรอีกแน่นอนนะครับแต่เดี๋ยวเขาจะระมัดระวังมากขึ้นไม่ให้สร้างผลกระทบกับโรงแรมคือไม่ให้มาบ่นกันอีก แถมยังอ้างอีกนะ การตัดสินใจที่จะยกเลิกการตรวจในวันที่5เนี่ยเพราะว่าพวกคุณเรียกร้องกันเองเนี่ยก็คือเนี่ย decision เนี่ยได้มาจาก private sector ก็คือ ยกเลิกเพราะว่าพวกคุณเรียกร้องกันเองฉะนั้นพวกคุณต้องอดทนก็ไม่ได้พูด ก็บอกว่ามันอาจจะส่งผลแค่ช่วงสัก 2-3 สัปดาห์แรกในเดือนมีนาเท่านั้นแหละแต่ในระยะยาวเนี่ยเดี๋ยวอุตสาหกรรมทั้งอุตสาหกรรมก็จะส่งผลดีขึ้นเดี๋ยวบ่นกันนักเลย อันนี้พูดเอง โอ้ตรงนี้เขาบอกว่าแต่เดี๋ยวเราจะผ่อนคลายให้อีกนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะประชุมกันว่า นักท่องเที่ยวสามารถที่จะต่อเครื่องบินในประเทศเพื่อบินไปยังจังหวัดปลายทางได้ก็คือไม่ได้ต้องว่าเป็นเที่ยวบินตรงแล้วก็พักได้ในรัศมี5ชั่วโมงจากสนามบินอีกต่อไป เข้าใจว่ายังไม่ได้เริ่มใช้นะครับ อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะง่ายนะ ตอนนี้ที่เขาผ่อนคลายให้เท่าที่รู้ก็คือ ถ้าบินไปสมุยกับภูเก็ตเนี่ย ถ้าต่อเครื่องเป็นบางกอกแอร์เวย์สเนี่ย สามารถต่อเครื่องสุวรรณภูมิได้ แต่นะครับ ก็จะต้องเป็น single booking คือจองรวดเดียวเท่านั้น แล้วที่ไหนมันจะมีให้อ่ะ ก็หมายความว่าเขาให้ต่อได้ไง แต่เดาเอาอาจจะให้จองรวดเดียว ฉะนั้นมันจะมีไหมอ่ะ ที่ว่าจองรวดเดียวแล้วเป็น low cost ไปจังหวัดนั้นได้เลย แล้วไอ้ที่คุณอ้างว่าจะต้อง seal route เพราะว่าจะต้องป้องกันการแพร่ระบาดโควิดเนี่ย ถ้ามันไม่ต้องป้องกันแล้วเนี่ยนะ คุณก็ไม่ต้องมีกฎระเบียบพวกนี้ตั้งแต่ต้นก็จบ คือยังพยายามทำท่าเยอะอยู่ยังไม่ยอมเลิกอะไรง่าย ๆ ประโยคนี้แปลกนะ นักท่องเที่ยวตอนนี้สามารถต่อเครื่อง จากสนามบินที่ลงเครื่องอันแรกเป็นแบบ seal route ไปยังจุดหมายปลายทางของพวกเขาผ่าน immigration ตรวจคนเข้าเมืองปุ๊บ แล้วก็ตรวจ RT-PCR ที่ได้จองเอาไว้ ก็หย่อนระเบิดไว้อีกแล้วนะครับ ไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่ หรือ can now นี่คือตอนนี้เลยหรือ เดี๋ยวคนเขาก็จองผิดกันอีก คือเหมือนจะบอกว่าตอนนี้คือสามารถเปลี่ยนเครื่องได้แล้วนะ เปลี่ยนเครื่องแต่วงเล็บ seal route นะ seal route ไม่ใช่อะไรก็ได้นะ ซึ่งไม่ได้ให้นิยามมาเลยว่า seal route ก็คือเหมือนเป็นเที่ยวบินเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบลงปุ๊บ แล้วก็สามารถต่อเครื่องไป seal route หรือหมายถึงไอ้ที่อ๊อฟพูดเมื่อกี้แค่ภูเก็ตกับสมุย เพราะว่าพูดกฎเกณฑ์ของสถานทูตที่สถานทูตเขาลงไว้แล้วเนี่ยยังมีแค่สมุยกับภูเก็ตนะที่ต่อบางกอกแอร์เวย์สได้นะ นี่เขาหมายถึงเรื่องนี้หรือเปล่า แต่เขาสื่อซะยังกลับเข้าใจผิดว่าต่อเครื่องอะไรก็ได้ กฎเกณฑ์ยังไม่ชัดเจนเลยนะครับ ไว้เดี๋ยวมีเกณฑ์อะไรชัดเจนเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใหม่ ไม่งั้นมันก็วุ่นวายมากอ่ะ เดี๋ยวจองมาผิดอีก เดี๋ยวจะมีปัญหากันอีกนะ สรุปว่างวดนี้ที่อ๊อฟเคยพูดไว้ว่าโรงแรมจะต้องคืนเงินให้แน่ๆ เพราะว่าอ๊อฟอ้างอิงจากประวัติที่ผ่านมา ตั้งแต่สมัยกักตัว 14 คืนมาเหลือ 7 คืน โรงแรมเขาก็ต้องคืนในส่วนที่เกินมา จาก 7 คืนมาเหลือ Test and Go 1 คืน ก็ต้องคืนส่วนเกินใน 6 คืน ก็เป็นอย่างนี้ตลอด แต่ว่าจำนวนมันยังน้อยไง ใช่ไหมคนมากักตัว 14 คืน 7 คืนน่ะมันน้อย แต่ลืมไปว่าพอ Test and Go ที่เหลือแค่ 2 คืนจำนวนมันเยอะกลายเป็นหลักแสน ก็เลยจะมีปัญหากันมาก ฉะนั้นบางโรงแรมอาจจะไม่ได้คืนให้ก็ได้ อาจจะขอคืนเป็นเครดิตไว้ใช้กับค่าห้องหรือค่าห้องอาหารหรือบริการอื่นๆในโรงแรมแทนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากให้เพื่อนๆที่ฟังอยู่เล่าให้ฟังว่าโรงแรมคืนที่ 5 เราติดต่อแล้วเขายอมคืนให้ไหมส่วนใหญ่นะครับ หรือเขาจะคืนเป็นเครดิตหรือเป็น voucher ให้กับเรา ครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ